สวัสดีครับพี่น้อง นี่ก็อยู่กับมาร์คลูกบ้านโนนครับผม พาพี่พาน้องมาล่าปลาไหลครับผม ครับพี่น้อง ลำละอันนึง ไม่รู้จะโดนเปล่าครับพี่น้อง มารอดูครับ อันแรกครับผม อุ๊ย อยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับ มารอลุ้นตัวกันครับ มารอลุ้นตัวกันครับพี่น้อง อยู่ครับผม โอ้ แรงเยอะครับผมพี่น้องตัวนี้ ยังไงก็รอดู รอดูครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับผม มาแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ใหญ่ครับผม โดนครับผมตัวแรก มาแล้วครับพี่น้อง อุ้ย หลังนี้กินครับพี่น้อง หลังนี้ก็ลำแล้วครับพี่น้อง ดูครับผม หลังนี้ก็ดึงอยู่ครับพี่น้อง รอดูครับ ดึงครับ ดึงมาแล้วพี่น้อง ดึงมาแล้วครับ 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 โอ้ โอ้ พี่น้องดูครับ โอ้โห โอ้ มีสะบักเอฟเลยครับ ปลาไหลบ้านผมพี่น้อง โอ้ เฮ้ย เหมือนหลังนั้นจะดึงกันพี่น้อง โอ้โห กินไม่ได้หวาดได้ไหวเลยพี่น้องครับ กินหรือเปล่าครับ มันใช่หรือเปล่าครับ ทำไมชึ่งตึงๆ พี่น้อง แม่นไหมครับ เอา ยังครับ ใส่ไปประมาณ 40 กว่าอันพี่น้อง ได้ไปแล้วครับสามตัว เราลุ้นกันพี่น้อง จะมีแต้มเพิ่มเปล่าครับ เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันครับ เหลืออยู่หกอันพี่น้อง ได้ไปแล้วครับ ได้ไปอยู่ห้าตัวแล้วพี่น้อง โอ้ สามตัวแรกไม่ได้ถ่ายไว้ครับ พี่น้อง อย่างใหญ่เลยครับ ปลาไหลบ้านผม โอ้ ดูครับพี่น้อง โอ้ ยังอ้วนครับ อ้วนมากครับพี่น้อง ถ้าถ่ายภาพไม่ค่อยนิ่งไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยนะพี่น้อง ถ่ายคนเดียวครับผม ถ่ายไม่ค่อยถนัดครับ ไหนจะเอาปลาไหลก็จกยากถ่ายยากครับผม โอ้ ดูพี่น้อง ไซส์ครับผม ไม่ใช่ธรรมดาครับผม ไซส์นี่ สุดยอดครับ เยอะมากครับ ปลาไหลบ่อผม แหมพี่น้อง ดูครับ ไซส์ครับ สวยเลยพี่น้อง นี่ครับ รูอยู่ใกล้กันนี่เด้อพี่น้อง แต่ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าครับผม นี่ครับพี่น้อง มันก็รอยดึงนะครับ แต่ว่ามันยังไม่กินครับ ดึงอยู่ครับ แต่ยังไม่กินพี่น้อง อย่างนี้ นี่ครับ ได้ไปแล้วครับพี่น้อง สามตัว ไซส์ก็รอๆ กันเลยพี่น้องนี่ครับ ไซส์สวยๆ รอกันเลยครับ ครับพี่น้อง ไซส์ โอ้ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ ครับ ปลาไหลบ่อผม ขนาดได้ไปหลายชุดเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าเยอะมากเลยครับ ปลาไหลบ่อผมนี่ มีก็รุ่นนี้นะครับ ดูพี่น้อง ความยาวครับผม ดูครับ เบ็ด 10 กว่าอันครับ 10 อัน 11 อันพี่น้อง ได้มาห้าตัวครับ แป๊บเดียวครับ ตกไม่พอ 2 ชั่วโมงเลยพี่น้อง ไม่ต้องดูทีแรกครับ งั้นผมดึงขึ้นเอา ดึงขึ้นเอาเลยพี่น้อง นี่ก็ดึงนี่ครับ แต่ว่ายังไม่กิน ตอนแรกลอยผมมันเนี่ยมันดึงไปแล้วทีนึงพี่น้อง เหมือนจะรู้ครับ ไม่ดึงอีกเลย ยังครับ ยังไม่เอาพี่น้อง มันจะใหญ่ครับ ปลาไหลบ่อผม สวยครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเดินดูพี่น้อง นี่ก็ยังไม่กินครับผม ยังไม่เอาครับพี่น้องอันนี้ ยังครับ ยังอยู่เหมือนเดิมพี่น้องอันนี้ นู่นครับ อยู่ฝั่งบ่อนึงพี่น้อง นะครับ อยู่ตรงครับอันนี้ โอ้ นะครับ ช่อนก็หลายเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอดูจักแป๊บนึงครับ ถ้ายังไม่มีกินก็น่าจะเก็บเบ็ดครับผม ค่ำละ ได้ไปห้าตัวแล้วครับผม เหนื่อยเลยครับพี่น้อง ปลาไหลห้าตัวนี่ รอซะเหนื่อยเลยครับ โอ้ มีตัวใหญ่ๆ ครับผม ครับพี่น้อง ผลงาน ดูเถอะครับ นอนเหลือง เหลืองค่อยม้อยเลยพี่น้อง เหลืองผึมเลยครับ ดูครับ ยังใหญ่พี่น้อง จะปลดได้ไหมน้อนี่ครับ จะกิน โอ้ ตัวนี้น่าจะปลดได้อยู่พี่น้อง น่าจะปลดได้อยู่ครับตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตปลดแป๊บนึงนี่พี่น้อง ใส่ถุงนะครับ ปลดได้ไหมน้อพี่น้อง ปลดได้อยู่ครับผมตัวนี้ แต่อีกตัวหนึ่งไม่น่าจะปลดได้ครับ อีกตัวหนึ่งกินลึกพี่น้อง ครับ ใส่สวยๆ พี่น้อง ครับผม ยังใหญ่ครับ เหลือง น้องดูเถอะครับ นี่ ครับผม เห็นไหม ตัวนี้มันน่าจะปลดได้นะพี่น้อง กินลึกแล้วครับ ตัวนี้กินยันคอแล้วครับพี่น้อง เข้าลึกแล้วครับ ไม่น่าปลดได้ครับผมตัวนี้ ครับพี่น้อง ไงรอดูกันต่อครับ ครับพี่น้อง นี่ก็มืดแล้วล่ะครับ โอ้ย จะกลับบ้านแล้วล่ะครับผม ได้มาอยู่นี่พี่น้อง ห้าตัวครับผม ห้าแต้ม ใส่สวยๆครับผม 2 โลได้พี่น้องครับวันนี้ สวยเลยครับ มีตัวใหญ่ครับพี่น้อง ทิ้งไว้อยู่สามอันครับผม เหลือไว้มันไม่แพร่พันธุ์นะพี่น้อง โอ้ ได้ไปวันนี้ครับ มีตัวใหญ่ครับผม ทิ้งไว้สามอันครับพี่น้อง รอมาดูทีเดียวครับผม ไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่าครับ ไม่รู้มันจะกินไหมพี่น้อง ค่อยมาดูอีกทีครับผม นี่จะกลับบ้านแล้วครับ 6 โมงกว่า เกือบทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง ท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้วล่ะครับ นะครับผม วันนี้ห้าแต้ม ยังไงก็ไปรอ ดีไปถ่ายเทให้ดูครับพี่น้อง ว่าได้ตัวใหญ่ขนาดไหนครับผม นะครับ รอเจอกันครับผม ครับพี่น้อง ผลงานวันนี้ครับผม เบ็ด 11 อันได้มาห้าแต้มครับผม ใส่สวยๆเลยครับพี่น้อง 2 โลกว่าครับผม 2 โลกว่ากับ 3 โลแล้วพี่น้อง มีอย่างใหญ่เลยครับปลาไหลแต่ละตัวครับพี่น้องดูเถอะ ครับผม กราบลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ